AK ระเบิดแสงเอาให้หมดเอาให้หมดไปไปไป
Let's jam and get that win.
อันนี้มันด่านคล้ายๆ CSGO นะครับ
Fuck yeah!
ก็กลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยผมนะครับ PTY ครับ Replay ที่เกมแล้วอยู่เกม The Origin Mission นะครับผมก็เป็นเกมใหม่นะครับ ซึ่งผมไม่รู้มันเข้ามานานหรือยังแต่เป็นเกมใหม่นะครับ ซึ่งผมเห็นโฆษณามันก็คือน่าสนใจเดี๋ยวผมก็เลยโหลดมาเล่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะลองเล่นเกมกันในวันนี้นะครับ เกมนี้ก็คือ มาผมให้ดู skin ปืนก่อนนะครับ เกมนี้จะรูปร่างค่อนข้างคล้ายๆกับเกม Counter Strike Global Offensive นะครับ บนคอมนั่นเอง <laughs> มันก็คือ CSGO แหละ คือมันรูปร่างมันคล้ายๆนะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ตั้ง รู้สึกว่าจะเป็น Moon Knight MCH โอเค แล้วก็มี ARC เดี๋ยวผมใส่ skin ให้ดูก่อนแล้วกัน รอสักครู่ ดู skin กันเพลินๆไปก่อนนะ อันนี้สวยกว่า MP7 มีสภาพบอกด้วยฮะว่า 50% คือสภาพความเนี่ยความถลอกของปืนนะครับ โนว่า อย่าดูปืนดูชื่อปืนดูอะไรนะ ดูคุณดูไม่คุณก็น่าจะรู้แล้วแหละใช่ไหม ตามไปอันนี้สิอันที่มี skin สิ ช่างมันครับแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับผมก็ มีโหมดอะไรบ้างเอ่ย โหมดประลอง วางระเบิดแบบชิวๆไหมวางระเบิดดีกว่า ครับไป คือผมได้ตัวละครหน้าตู้มาแล้วนะครับ let's go จับคู่จะเจอห้องไหมนะ คือผมได้ตัวละครหน้าตู้มานะไอตัวผู้หญิงตัวนี้คือตัวละครหน้าตู้นะฮะ โอเค คลิปนี้คือผมลองใช้หูฟัง บลูทูธนะครับแคสเกมอยู่
Stop struggling. Resistance is futile.
มีข้างกันอยู่ไหม โอ้ยิงอะไรอันนี้น่าจะคนนะ เดี๋ยว What the อันนี้น่าจะคนนะดูจากการยิง
Bomb has been planted.
ดูการเล็งหรือเปล่าหรือบอทวะ
Offensive team win.
ทำไมมันยิงแบบมันเงอะเงอะมันถ้าเป็นบอทมันจะล็อกนะ เลื่อนมาดูตัวคนก่อนแล้วถึงจะเริ่มยิง ซื้อ AK ระเบิดแสงเอาให้หมดเอาให้หมดไปไปไป
Let's jam and get that win.
อันนี้มันด่านคล้ายๆ CSGO นะครับ ชื่อด่านอะไรวะ ผมจำชื่อด่านนี้ไม่ได้อะ แต่ผมเล่นประจำเลยนะด่านเนี้ย ใช้ระเบิดแสงไปก่อนนะ เคาน์เตอร์โกนะ
Flashbang!
Flashbang โบะ แล้วก็พีคเลยฮะ พีคไม่มาแล้วก็ใส่
Grenade!
ไปก่อนนะ สโมกปิดนะ
Smoke bomb!
โอเค ผมน่าจะสเต็ปนี้นะ เดี๋ยวต้องปรับเป้าใหม่เป้ามันผมเป้าแบบนี้ไม่ชินเลย
Stop struggling. Resistance is futile.
ตรงนี้ก็ยิงได้ ถ้ายิงได้นี่คือเคาน์เตอร์โกเลย อ่ะยิงได้เคาน์เตอร์โกเลย ชัวร์เลย ชัวร์เลยเคาน์เตอร์โกเลย โอ้โห reload มันก็ใช่
Bomb has been planted.
มาระเบิดแล้วเหรอ โอเค B นะ ฝั่งมันเหลือ3คนเหรอ เราก็เหลือ3
Offensive team win.
กู้ดิ อ๋อไม่ กู้เหรอ
We are about
ระเบิดโอเคจบแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยคนดู เป็นสั้น นี่ Desert Eagle
Get ready, everyone, and keep your eyes peeled.
เขาเรียกเคาน์เตอร์คนจะรู้จักฮะ เอาปิงปิง What the <laughs> เกิดอะไรขึ้น มีไหมอ่ะแต่ปืนดีดมากแน่ๆเลย
Good hit!
โอ้เก็บไปดิ เก็บไปดิเรากระสุนเรากระสุน เรากระสุนเรากระสุนเรากระสุนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เยี่ยปืนโคตรใส่ ยิงไม่โดนเลยเราก่อน มีตัวไหม มันเดินไปฐานเรานะเมื่อกี้ ผมนั่งเนียนๆ เลย
Bomb has been planted.
Stop struggling.
แตกไปดิ
Resistance is futile.
แตกไปดิ
Offensive team win.
ร้อยชนะ แต่ผมยังไม่ค่อยชินกับระบบเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้ามันดูแล้วมันขัด หูขัดตาจังเลยก็ ขออภัยด้วยนะฮะ
Let's jam and get that win.
ปุ่มมันเล็กมากเลยอ่ะ ปุ่มสลับ เพื่อนเราไปตามเพื่อนมา เพื่อนเราแม่งบุกเข้าเลยว่ะ ไอ้เหี้ย บ้ากันนะระเบิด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 
Grenade! One shot, one kill!
Offensive team win.
Resistance is futile. Flashbang! Oh, too careless!
โอ้ อ้าวกูได้จบแล้วเหรอ ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าเราเล่นกับบอทหรือเล่นกับคนนะ
Get ready, everyone, and keep your eyes peeled.
เปิดไมค์ตรงไหน อ๋อดูมีดตรงนี้นี่เอง หาอยู่ มันมีคาราบิดนะ มีคาราบิดนะ ปึ๊บ
Stop struggling.
จำได้จำ ได้
Resistance is futile.
ไม่เอ้ยนั่งไว้ถนัดเลย ข้ามไปดิ เหมือนกูไว้ผิดปุ่มเหมือนกันไม่รู้ เหมือนกูไว้ผิดปุ่มกันไม่รู้
Offensive team win.
นี่ก็คือซูม1:2นะซูมใกล้ซูมไกล
Let's jam and get that win.
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำอะไรเลยไม่มีผลงานเท่าไรเลย ไป
Molotov!
โอ้โหเหี้ยไอ้เหี้ย ข้างหลังกูเพียบเลยเพื่อนกูเดินไปเพื่อนกูเดินไปได้ไงวะ โอ้โห มากันเป็นแถบอย่างนี้ชัดแล้วแหละบอทหรือเปล่า
Bomb has been planted.
บอทแล้วแหละ
Stop struggling. Resistance is futile.
Offensive team win.
เรียบร้อย มาอีกตาหนึ่งฮะ ตาสุดท้าย ซื้ออะไรดีว่า กราลิว AR ลูกหนักมี เอาลูกซองเนี่ยซองความมัน
Get ready, everyone, and keep your eyes peeled.
คือในเกมจริงผมก็ชอบเล่นลูกซองนะ เพราะว่ามันยังไงล่ะ ไม่ได้ซื้อระเบิดไม่ได้ซื้อเกาะซื้ออะไรมาเลย มาถึงกูเดินปีเลย โอ้โหท่าโหลดมึงใช่เลย
Good hit!
ยัดไปเลย ยัดไปเลยยัดไปดิยัดไป เลยยัดไปเลย
One shot, one kill!
ไปเลยยัดไปเลย ขึ้นข้างล่าง
Bomb has been planted.
ผมจำได้นะลงล่างได้นะ
Stop struggling.
ในเคาน์เตอร์ โก
Resistance is futile. <laughs> Awesome!
ใช่เลย
We totally crushed them!
เล่นกี่ ทีก็ใช่ โอเคครับ Counter Strike Global Offensive ครับได้ลงสิงสถิตอยู่บนมือถือของท่านแล้วนะทุย ไม่ได้จ่ายผมมานะผมโหลดมาเล่นเองนะ skin ปืนอะไรมีหมดปืนนี่เหมือน Counter Go เลย สองฝั่ง โอเคชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็แค่มา รีวิวนะผมก็คือเล่นคร่าวๆให้ดูกันนะครับก็คือไม่ค่อยมีอะไรนะคลิปนี้ คือเห็นเป็นเกมใหม่ไงก็เลยโหลดมาเล่นให้ดูกันนะ ว่าระบบเกมเป็นยังไงอะไรยังไงนะโอเค ที่ไหนได้ก็คล้ายๆเกมที่เราเคยเล่นนี่เองโอเคไปละบ๊ายบาย ฝันที่กินภายในฝันแล้วว่าฟักยูผมบ๊ายบายไปละ
จะฝืนไปทำไม เมื่อไม่มีทางให้ฉันนั้นเดินไป ความรักที่มีถึงแม้มันล้นใจ ให้เธอมากมายเท่าไรฉันก็ยังเสียใจ